เป็นยังคือดึงออก คือดึงตะปูเหรอ
สว่างนี่ ถอดน็อตได้บุ
มันเป็นอย่าง ทาง ทางเลยจังเลย
ใส่เลย คนนะคนเอาปูนไปคนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ มีตาบ่ได้หยอด เดี๋ยวอันข้างล่างอะนะ ข้างล่างอะนะ ฮ้อนฮ้อน
<chuckles> ทำเองกินเองสวัสดีค่ะ โอ๊ย สวัสดีจ้า ทำเองอร่อยเองสาม อ่า วันนี้เปิดไลฟ์สดไว้เด้อมื้อนี้ ไปก่อสร้าง เฮ็ดเรือนเจ้าของอยู่ <chuckles> เลยบ่มีเวลาได้ทักทายเพื่อนๆเนาะ ให้ชมบรรยากาศก่อน ในสวนเนาะ ในบ้านสวน บ้านสวน อยู่ในบ้านสวนเนาะ กำลังพากันสองเฒ่าเฮ็ดเรือนเอง บ่จ้างดอกช่าง <chuckles> เฮ็ดไปเนาะ ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆค่ะ คือไลฟ์สดนี่ล่ะก็ไปเรื่อยๆ แล้วแต่โอกาส เพื่อนๆจะแวะมาหาเนาะ อืม แต่ก่อนก็อยู่หลังพุ่นละ ก่อนก็อยู่นู่น อยู่หลังข้างหลัง ก็เลยย้ายมาเฮ็ดอีกหลังหนึ่ง อันนั้นก็บ้านสวน ก็บ่มีคนอยู่ดอกนั่น เฮ็ดไว้ก็บ่มีคนอยู่จั่งสิเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังเนาะ บางอย่างหนึ่งก็ได้ แขนอูนอนต้นบักม่วงนี่ แขนอูอยู่บนต้นมะม่วงนี่ อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็นหอคอยเด้ นี่ อันนี้ก็เฮ็ดนอนได้เนาะ แต่ว่าคนเป็นหยังคือต้องเฮ็ดให้เจ้าของยุ่งยาก <chuckles> คำว่าคน คน